ก่อนอื่นก็อยากให้แนะนำตัวหน่อยครับว่าเป็นใครมาจากไหนให้กับคุณผู้ชมได้รับรู้รับทราบหน่อยครับ
จุงกะแม่เอามาโอนกรุบกรุบคะเนียนะคะ โอวานะคะ จากเพจโอวาข้าวหอมมะลิแท้สุรินทร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่โอวาเป็นใครอยู่ที่ไหนมาจากจังหวัดอะไรครับ
ก็เป็นคนพื้นเพเป็นคนจังหวัดสุรินทร์เลยค่ะ เกิดและโตมาที่นี่ แล้วก็
อืม
มีโอกาสได้ไปเรียนในกรุงเทพที่ไปหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็เป็นสาวออฟฟิศอยู่ประมาณ
อืม
เจ็ดแปด ปีเอ
อืม ครับผม
อจากนั้นก็ ตกงานจากสถานการณ์โควิดเนาะกระเทยก็เลยได้ได้กลับบ้านกลับมาอยู่สุรินทร์นั่นเองค่ะ
<laughs> อ่ะ โอเคครับก็คือว่าตอนนี้อะครับผมประกอบอาชีพอะไรเห็นว่าทำนาครับผมตอนนี้มาทำนามากี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้ทำนาค่ะ ก็จริงๆทำนาเองมาก็ต้องแค่สองปี แต่ตลอดชีวิตของของเราอะค่ะ
อืม
พ่อแม่ทำนาเราก็เป็นทำนามาช่วยแกมาตั้งแต่เราจำความได้ค่ะ จนเราไปเรียนในในมหาลัยตอนอายุสักสิบแปด
อืม
สิบเก้าก่อนหน้านั้นก็ทำนามาตลอดใช่บรรพบุรุษก็ทำนาพ่อแม่ก็ทำนาญาติก็ทำนาทุกคนทำนา
อืม อืม
รวมทั้งแม้กระทั่งเราไปอยู่กรุงเทพเราก็ได้รับรู้เวลาแบบ
<chuckles>
แม่หนูแม่ไม่มีตังค่าจำนำข้าวอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ได้รับรู้ถามไถ่สารทุกข์สุขค่ะ
อืม ครับอ่ะโอเคครับผมในฐานะที่พี่โอวาเป็นลูกชาวนาครับผมตอนนี้ผันตัวมาเป็นชาวนาแล้วอยากให้เล่าถึงต้นต่อที่เอ่อที่แท้จริงของปัญหาชีวิตชาวนาหน่อยครับว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ชาวนายากจนจนถึงปัจจุบันตอนนี้อะครับ
โอ้จริงๆต้องบอกว่ามีหลายปัจจัยมากเลยที่ทำให้ชาวนาไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้
อืมเช่นอะไรบ้างครับ
หลักๆก็คือ เรื่องต้นทุนที่มันค่อนข้างสูง
อืม
มาก สำหรับการที่จะทำทำนานาแปลงแปลงหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ต้องมองก่อนว่าจริงๆแล้ว ชาวนาเนี่ยเขาทำนาเพื่อที่จะ เพื่อเป็นอาหารให้กับตัวเอง
อืม
พอยแรกเหลือจึงขายไม่ได้แบบตั้งหน้าตั้งตาทำขาย
ครับ อืม
ฉะนั้นเขาทำเพื่อที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องแบบไม่ต้องซื้อข้าวกินไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยก่อนพอยแรก
อืม
ที่ชาวนาเนี่ยไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้ หนึ่งคือคือต้องบอกว่า มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างแล้วแหละ
อืม
ฟิกคอสต้นทุนการผลิตมันสูงมากเลยอ่ะ
ครับ
อืมไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมัน ค่ารถ ตางๆรถไถ
อืม่
รถเกตหรือว่าแบบ มันทำให้แบบ ค่าใช้จ่ายอ่ะฟิกคอสอ่ะมันสูงมันสูงเกินความจำเป็นนะคะ
อืมครับผมอยาก
อืมแล้วพอพอเราฟิกคอสมันสูงแต่เราขายได้แบบ
อืม
อ่า
เมื่อกี้เมื่อกี้สายเข้าเหรอครับ
เอาใหม่ เออ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเริ่มคำถามที่สองใหม่นะครับผมเดี๋ยวคนดูจะงง โอเคครับก็คือว่าในฐานะพี่โอวาเป็นลูกชาวนาเนี่ยครับผมตอนนี้ก็ผันตัวมาเป็นชาวนาเต็มตัวแล้ว ก็อยากจะสอบถามหน่อยครับผมอยากจะให้เล่าถึงต้นตอที่แท้จริงอะครับของปัญหาชีวิตชาวนาหน่อยว่าปรับว่าว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ชาวนายังยากจนอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ฮะ
จริงๆต้องบอกว่ามันมีหลายปัจจัยมากแล้วก็มันเป็นปมที่แบบ
อืม
ขมวดอยู่หลายๆอันไม่ใช่บอกว่าเนี่ยหนึ่งหนึ่งปัญหาแล้วก็แก้ปมนี้ได้แล้วมันก็จะหายนะ
ครับ อืม
เท่าที่โอวาสัมผัสมาจริงๆอย่างเช่นต้นทุนการผลิตค่อนข้างสูง
อย่างเช่นอะไรบ้างครับที่เป็นต้นทุนที่ค่อนข้างสูง
สูงมาก เออ ต้องบอกว่าหนึ่งอะอย่างเช่นค่าเกี่ยวข้าวมันสูงมาก
อืมครับ
อืมค่าเกี่ยวข้าวสูงแล้วก็ ค่าไถนาสูง
อืม
อืมแล้วก็ค่าแรงคนก็สูง
อืม
อืมทุกอย่างมันมันมันสูงหมดเลยแต่พอพอเราขายข้าวไปแล้วอะข้าวมันต่ำราคามันต่ำมากมันทำให้มันเกิดการไม่คุ้มทุนอะ
ครับ อืม อ่า
ชาวนายิ่งทำยิ่งจนอะมีอยู่จริง
อืม
เออ อย่างเช่นทำไมทำไมทำไม เขาเรียกว่าอะไรทำไมที่นาแบบทำไมไถไถนาถือว่า ถึงถึงคอสูงใช่ไหมคะ
ครับ
เออ เพราะว่าหนึ่งอะน้ำมันมันแพง
อืม
น้ำมันแพงค่ารถค่าเครื่องยนต์การเกษตรมันแพงมันนำเข้าแพงมากฉะนั้นเวลาคนอ่ะจะเข้าถึงราคาเป็นล้านนะคะรถเกี่ยวราคาเป็นล้านนะคะ
อืม
หรือแม้แต่รถไถหรือแม้ค่าปุ๋ยต่างๆทุกอย่างแพงหมดเลยอ่ะ อืมแล้วพอพอเราทำข้าวออกมาแล้วขายได้กิโลละห้าบาทอย่างเงี้ยบวกลบคูณหารแล้วคือ
อืม
ติดลบ
ติดลบ
ติดลบแต่ทำไมเรายังต้องทำอ่ะทำไมไม่อยู่เฉยๆเข้าใจใช่ไหมแต่ทำไมเราต้องทำทำไมต้องอยู่เฉยๆ
อืม <chuckles> อืมเข้าใจเข้าใจครับ
ต้องบอกอ่ะเราทำเพื่อไว้กินเองเหลือจึงเหลือเหลือจึงจึงจึงขายเราไม่ได้รอให้ใครมาเลี้ยงเรา
อืม
เรามีอาชีพของเราการทำนาฉะนั้นเราทำเพื่อที่จะ
อืม
support ชีวิตของตัวเองเพื่อให้แบบมีกิน
อืม
อืมดำเนินชีวิตต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยแม้ไม่มีเงินเดือนแต่อย่างน้อยก็มีข้าวกินน่ะ
ครับ อืมแล้ว
คือต้องบอกว่า ตอนโอวากลับ
ครับ
ตอนโอวาตกงานอยู่ที่กรุงเทพอ่ะเราก็แบบเครียดมากหาทางออกให้ตัวเองไม่เจอเหมือนกัน
อืม
เราเนี่ย ต้องกลับมาบ้าน อย่างน้อยอ่ะ ถึงแล้วแบบมันก็ยังมีข้าวกินอ่ะ
อืม
ได้กินอิ่มนอนหลับ
ครับ
นาคือแบบเป็นส่วน support อ่ะเป็นแบบเป็น back อ่ะแม้แบบใครไม่เห็นค่าอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกโอวาก็พยายามหนีหนีความแบบ ความยากจนเหมือนกันนะคะเราอุตส่าห์ไปเรียนร่ำเรียนถึงถึงมหาลัยในกรุงเทพทำงานออฟฟิศคือเราพยายามหนีความยากจนสิ่งตรงเนี้ยแล้วพอสุดท้ายพอเราเกิด
อืม อืม
crisis จริงๆอ่ะเกิดวิกฤตจริงๆอ่ะ
ครับ อืม
เราก็คนที่ support อ่ะกลับเป็นเนี่ยเกษตรกรกลับเป็นพ่อแม่ที่เราพยายามวิ่งหนีมันมา
อืม ครับ
เออ
แล้วแล้วแล้วที่เขาบอกว่าชาวนาเป็นสันหลังของชาติเนี่ยครับผมในความเป็นจริงแล้วเนี่ยชาวนาเขาคิดแบบนี้จริงๆหรือเปล่าครับพี่โอวา
ในความเป็นจริง
อืม
อ๋อ สันหลังของชาติไม่รู้แล้วแต่คนให้ value แล้วแต่คนให้คุณค่าแต่สำหรับเราอะลองข้าวราคาสูงสิ
อืม อืม
ปัจจัยอะไรที่เพิ่มขึ้นมาบ้าง
ครับ
ลองข้าวไม่ใช่โลละสามสิบห้าไม่ใช่แบบสิบบาทลองข้าวแบบลองคุณกินข้าวเหมือนราคาข้าวญี่ปุ่นสิ
อืม
คุณจะใช้ชีวิตอยู่ได้ไหม
โอเคครับ
แค่นี้เอง
อืม
เออลองแบบว่าลองซื้อข้าวญี่ปุ่นกินไหมคะ
อืม
เออจะได้รู้
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ว่าแบบข้าวอะไรอย่างเงี้ย ว่าคุณต้อง เสียไปเท่าไหร่อ่ะกับคนที่แบบ
อืม
อย่างที่บอกไปไม่มีใครเห็นคุณค่าของชาวนาหรอก
โอเคครับแล้วที่ทีเนี้ยครับผมที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องต้นทุนการผลิตซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในการผลิตข้าวและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือราคาข้าวขายเนี่ยครับผมยังเสียอีกมันเป็นยังไงครับจุดนี้ต้นทุนมันสูงยังไงแล้วอยากให้รัฐบาลช่วยลดต้นทุนให้ชาวนายังไงบ้างครับปัญหาที่เจออยู่ตอนนี้
อืม อ๋อ จริงๆอ่ะพูดถึงเรื่องต้นทุนจริงๆต้นทุนมันมาจากอะไรอ่ะทำไมมันถึงแพงทำไมน้ำมันถึงแพงล่ะ
อืม
ทำไมรอบข้างประเทศเราอ่ะน้ำมันถึงถูกกว่าเราเยอะมาก
ครับ
อันนี้ก็ต้องกลับมาคิดแล้วนะใครถือหุ้นอยู่ หุ้นน้ำมันเกิดถ้าหุ้นตกเกิดถ้าเรา
<laughs>
drop ค่าน้ำมันลงมาใครเสียผลประโยชน์มันคือแบบว่า
อืม
อาจจะแบบใช้ใช้ทฤษฎีสมคบคิดเออกระเทยชอบ
อืม
เออมันอาจจะเป็นเชิงทฤษฎีสมคบคิดว่าใครได้ผลประโยชน์จากน้ำมันขึ้นสูงใครเสียผลประโยชน์หรือว่า ภาษีของการนำเข้าเครื่องยนต์การเกษตรใครได้ใครเสียทำไมไม่เอาเข้าแบบว่า ไม่ต้องไม่ต้องมีภาษี
อืม
เพื่อให้ชาวนาลืมตาอ้าปากได้ก็ได้
ครับ
หรือว่ามันมันมันต้องดูมันต้องดูหลายๆปัจจัยอะค่ะหรือว่าแม้กระทั่งระบบชลประทานเอง อย่างมีคนบอกว่า บอกว่าก็ไม่ต้องทำนาสิทำนาคือข้าวมันออกมามันเยอะเกิน
อืม
มันทำให้ข้าวราคาตก
ครับ
อืมแต่เราก็เลยงงว่าแล้วมีพืชอะไรบ้างอะพืชอะไรบ้างที่แบบ แช่น้ำอยู่สี่เดือนได้
อย่างที่พี่โอวาโพสต์ใช่ไหมครับอืม
เข้าใจไหม พืชในถ้าแช่น้ำอยู่สิบเดือนแล้วพอหน้าแล้งอะโอวาเนี่ยเนี่ยขุดสระห้าเมตรน้ำแบบแห้งขอดปลาหมอลงไว้นี่คือแบบตายขิด เออมันมันมันแล้วก็ดินของของของโซนสุรินทร์อย่างเงี้ยเอาว่าเป็นดินร่วนปนทรายน้ำไหลผ่านนะคะ
อืม
เนี่ยมันคือปัญหาแบบแบบปัญหาแต่ละภูมิภาคมันไม่เหมือนกัน
อืม
ฉะนั้นเรามองแบบว่า มองแบบ big picture มองภาพใหญ่อะมันมันแก้ปมไม่ได้หรอกมันต้องมองเข้าไปในลึกไอ้ใน insight ของมันว่าแต่ละพื้นที่แต่ละเขตแต่ละที่เนี่ยมีแบบว่ามีปัจจัยไหนบ้างแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ เราโครงสร้างมันไม่สามารถทำให้เราทำ ข้าวเอาไปทำอะไรได้อีกบ้าง
อืม
นอกจากกิน
ครับ อืม
ไวน์สุรินทร์เบียร์สุรินทร์นะ เออหมักเหล้าสุรินทร์โดยข้าวหอมมะลิสุรินทร์ข้าวปากกาอัมปืนข้าวสังหยดต่างๆเราถูกกฎหมายกดทับไว้ทำให้เราทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้อะ
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ อย่างที่บอกไปบอกพอพอน้ำมันสูงอะ โอวาเนี่ยจะส่งข้าวไปขายในคนกรุงเทพใช่ไหมคะ
ครับ
ข้าวส่งแพงมากเพราะว่าอะไรเพราะข้าวมีน้ำหนัก
อืม
เราอะ ระบบแบบ facility หรือแบบระบบขนส่งมันดีกว่านี้ได้ไหมเพื่อทำให้แบบว่า cost เหล่านี้มันลดลง
อืม
หรือว่าแบบ การขนส่งที่แบบสะดวกสบายหนึ่งวันถึง ผักเชียงใหม่ถูกใช่ไหม อ่าสุรินทร์อยากกินผักเชียงใหม่หนึ่งวันถึงราคาไม่สูงมากแสดงว่ามันเป็นระบบขนส่งพื้นฐานหรือว่าเธออยากกินอาหารทะเล ภาคใต้แต่อาหารทะเลเข้ามาที่เนี้ยคือแบบปลาตาขุ่นแล้วอะคือแบบจะบูดแล้วมีกลิ่นแล้วอะ เข้าใจไหมถึงเราจะส่งแบบเย็นนะแต่แบบ
อืม
มันนานอะมันกว่าจะถึงอะมันมันต้องไปดูเรื่องระบบขนส่ง transfer แบบ
อืม
ต่างๆมันมันเยอะแล้วมันมีหลายมิติ
อืมโอเคครับ
เราก็อยากส่งข้าวให้ภาคใต้กินแบบข้าวหอมมะลิสุรินทร์ลองกินไหมคะหรือว่าให้ภาคเหนือกินในราคาที่แบบ ในราคาที่จับต้องได้ไม่โดนค่าส่งเยอะ อย่างเงี้ยแต่แบบ
อืม
เราเป็นชาวนาตัวเล็กๆอ่ะ volume เราไม่ใหญ่ เราสู้แบบนายทุนใหญ่ไม่ได้นายทุนเขาขนไปทั้งแบบรถสิบล้อเขาสามารถลดต้นทุนได้แต่เราอะลดต้นทุนไม่ได้เราต้องใช้ขนส่งมวลชน
อืม โอเคครับผมเข้าใจแล้วว่าดูเหมือนปัญหาโครงสร้างใหญ่ที่สุดของชาวนาตอนนี้ก็คือทางต้นทุนในการปลูกข้าวใช่ไหมครับซึ่งซึ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งใน ครับซึ่งในวันนี้เองเนี่ยทาง
แล้วก็การแปรรูปด้วยต่างๆมันเยอะแยะมากมาย
อืม อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูครับทางรัฐบาลเนี่ยเขาบอกยังไงคือวันนี้เนี่ยครับผมพี่โอวาทางโฆษกรัฐบาลเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์ครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยได้วางแผนยุทธศาสตร์ว่าอีกห้าปีจะลดต้นทุนการผลิตข้าวให้ชาวนาอยู่ที่ สามพัน บาทต่อไร่เรามองเรื่องนี้ยังไงครับแล้วคิดว่ามันจะสามารถเป็นไปได้ไหมฮะในในความเป็นจริงในทางธุรกิจ ครับ
คือต้องบอกว่า action is more than word ล้านคำพูดก็ไม่สู้หนึ่งการกระทำ นะคะ
อืม
ต้องบอกก่อน เนี่ยเรามองคือนโยบายหลาย ๆ อันที่ รัฐบาลกล่าวมาตอนแรกแต่ตอนหาเสียงยังทำไม่ได้เลย
อืมอย่างเช่นอะไรบ้างครับที่เขาหาเสียงไว้ก่อนหน้านี้ที่เราพอจะจับต้องได้ฮะอะไรบ้าง
เออ เออ แต่จริง ๆ ถ้าเป็นไปได้อ่ะ
อืม
ก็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 ดีนะคะ สามพันบาทต่อไร่โอ้ยยังคิดว่าสูงเลยนะ <laughs> สามพันบาทก็ยังสูงนะ
อืม
เออ จริง ๆ อาจจะแบบสองพันต่อไร่เนี่ยก็ยังโอเค
แล้วในความเป็นจริงตอนนี้ครับผมต้นทุนการผลิตต่อไร่เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อ๋อต้องดู in detail ด้วย อย่างเช่นถ้า
อืม
ถ้าชาวนาไหนเขาใส่ปุ๋ยเคมีเยอะ
ครับ
ใส่ปุ๋ยเคมีค่ะปุ๋ยเคมีก็แบบแปดเก้าร้อยแล้วอะ ฉะนั้นต่อไร่ใส่สองถุงสามถุงอย่างเงี้ยก็คือ
อืม
เนาะ over แล้วสามพัน
อืมอืม
แล้วก็ค่าเกี่ยวอีก
ครับ
ค่าไถอีก ต่างๆ
อืม
อืม เกินแล้ว over แล้วสามพันเป็นไปไม่ได้ค่ะ
แล้วเรามองว่ามันควรที่จะ
อืม
ลดต้นทุนการผลิตข้าวอยู่ที่เท่าไหร่ครับถึงจะเหมาะกับกับความเป็นจริงที่ชาวนาเผชิญอยู่ตอนนี้ครับพี่โอวา
จริงๆอ่ะ
อืม
ต้องบอกว่าไม่ได้แคร์ว่าต้นทุนผลิตเท่าไหร่ หรือว่าแบบขายได้เท่าไหร่นะ
ครับ อืม
คือต้องต้องบวกลบแล้วอ่ะ มันมีเงินเหลือ สำหรับโอวานะ
ครับ
เออเพราะอย่างที่บอกพอยแรกว่าเราทำข้าวไว้เพื่อกิน เหลือจึงขาย
อ๋
เพื่อ support ชีวิตเออฉะนั้น
อ อืม
ชาวอันนี้ไม่ได้พูดถึงชาวนารายใหญ่นะ พูดถึงชาวนารายย่อย
อืมอืมอืม
ที่มีมีที่ดินประมาณแค่สิบไร่ห้าไร่สี่ไร่อย่างโอวามีประมาณสิบไร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ก็จะมองพอยนี้เป็นหลัก แล้วก็ ถามว่าเท่าไหร่มันถึงจะพอโอวาคิดว่าประมาณสัก สองสองพันเนี่ยกำลังดี
อืม
อืมสองพันกำลังดีค่ะ
สองพัน อืมโอเคครับ
เพราะว่า อย่าลืมว่าถ้าเราให้ค่าแรงชาวนาไปด้วยต่อวันของเขาทำนา
อืม
มันจะไม่ใช่แค่สองพันอันนี้โอวาจะไป cost โดยที่ไม่บวกค่าแรงเลยนะ
ครับ
เออหรือว่าค่าไปดูค่านั่งถอนหญ้าค่านั่งเกี่ยวหญ้าค่าต่างๆ ค่าสีค่าแบบทุกอย่างมันมัน in detail อ่ะนี่ยังไม่รวมเลยอันนี้แค่ค่าแบบว่าค่าปลูกค่าเกี่ยว
อืม
แค่นั้นเอง ยังไม่คิดค่าแรงที่เราลงแรงเลยอ่ะเพราะเราคิดว่าค่าแรงคือเราได้ข้าวมากินค่ะ
โอเคครับทีนี้ถ้าถ้าถ้าเรามองในส่วนของนโยบายของรัฐบาลเนะครับผมสามพันบาทต่อไร่ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้จริงๆมันจะส่งผลดีต่อชาวนาอย่างไรบ้างครับ
ผลดีต่อชาวนาก็คือ อย่างน้อย อย่างน้อยเขาก็ยังพอมีเงินเหลือ
อืม
อืมมองว่าผลดีต่อชาวนาคืออย่างน้อยเขาก็ยังพอมีเงินเหลือบ้าง
ครับ
แค่นั้นเองคือ
อืม
ไม่ต้องติดลบอ่ะขอแค่ไม่ติดลบอ่ะยังพอมีเงินเหลือสามารถ support ชีวิตได้
อืม อืม
สามารถมีกินมีใช้ทุกคนก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น
อืม อืม
เราอ่ะทำนามาตั้งแต่สนธิสนธิสัญญาเบลริงเป็นการส่งออกแต่แบบ
<chuckles> ครับ
เราเป็นคนที่แบบผลักดันประเทศนี้มาแรกๆเลยอ่ะ
อืม
แต่เรา เราถูกด้อยค่ามาตลอดหลังๆเนี้ย
อืม
อืมเป็นปัญหาบ้างว่าต้องจำนำราคาหรือแม้กระทั่งเราถูกนำไปยึดโยงเกี่ยวกับการเมืองบ่อยมาก
อืม
ฉันแค่ทำนา
<chuckles>
ฉันแค่ทำนาต้องการเงินต้องการข้าวกิน
อืม
เออต้องการ support แล้วก็ฉันอ่ะ ฉันควรจะมีคุณค่าในตัวเองบ้างอ่ะฉันแบบดันประเทศนี้มาคนแบบ แรกๆเลยอ่ะคนคนคนอย่าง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 ที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยคนที่เคยสร้างแบบโตเกียวมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้แบบสวัสดิการขอบคุณหรืออะไรแต่แบบชาวนาที่แบบสร้างประเทศมาตั้งแต่แรกๆตั้งแต่สนธิสัญญาบริงส่งออกข้าวต่างๆอ่ะ
อืม ครับ
เราไม่เคยได้อะไรเลยอ่ะ
อืม
จริงๆเราไม่ได้เรียกร้องอะไรด้วยนะ
ครับ
เราเราเราแค่แบบอยากพอมีกินมีใช้ดำเนินชีวิตต่อไปได้แล้วก็ที่สำคัญ
อืม
เราแค่อยากไม่ติดหนี้ ชาวนาทุกคนติดหนี้ค่ะพูดเลยติดหนี้
อืม ครับโอเคครับทีนี้มันจะเข้าสู่อีกประเด็นหนึ่งแล้วก็คือว่าพี่โอวามองยังไงครับที่ การที่รัฐบาลนะครับให้คำคำมั่นสัญญาที่เคยบอกว่าอีกห้าปีชาวนาจะรวยขึ้นวันนี้ผ่านมา แล้วเกือบแปดปีเนี่ยครับผมชาวนารวยขึ้นจริงไหมฮะ
จนกว่าเดิมอย่างที่บอกไป
<chuckles>
ว่าแบบล้านคำพูดก็ไม่สู้หนึ่งการกระทำทำก่อนหนึ่งแมท
ครับ <chuckles> อืม ก็คือว่าไม่จริงเลยใช่ไหมฮะคำมั่นสัญญานี้
มัน มันเป็นไปไม่ได้อะถ้าอยู่ไม่แบบว่าไม่ไปแบบ ทำ โครงสร้างพื้นฐานไม่แบบไปโละอะไรต่างๆโละราคาน้ำมันโละเรื่องภาษีซึ่งมันเกี่ยวข้องกับหลายๆคนกลุ่มนายทุน
อืม อืม
ต่างๆเขาทำได้หรือเปล่า
อืม
อืมมันมันไม่ใช่บอกว่าจะทำได้แล้วพอพูดจะทำได้ไม่ใช่มันยึดโยงมากเลยเรื่องแค่แบบว่าแค่เรื่องน้ำมันเนี่ย
ครับ
มันผูกไปกับหลายๆหลายๆหลายๆอย่างมากเลยนะ
อืม ครับเข้าใจครับ
ไม่ว่าจะเป็นแบบผู้ถือหุ้นใครถือหุ้นใครพอร์ตไหนสูงสุดหุ้นตก เอ่อใครเสียผลประโยชน์หรือว่าแม้กระทั่ง เอ่อ การนำเข้าน้ำมันเรื่องไฟฟ้าเรื่องต่างๆเรื่องขนส่งเรื่องมัน มันผูกไปเยอะมากเลยอ่ะมันไม่ใช่บอกว่าห้าปีแล้วมันจะหลุดรอดได้มันต้องโละทั้งระบบ
อืม
แล้วก็โละทั้งกฎหมายโละทั้งโครงสร้างโละต่างๆอ่ะเพื่อแบบ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญหนึ่งก็คือ ชาวนาหลายๆคนอ่ะมันยังไม่ผ่าน generation ของของของรุ่นใหม่เลย
ครับ
เออบางทีมันเป็นปัญหาของชาวนาด้วยนะ อย่างเช่นชาวนาบางคนเนี่ยเขาไม่รู้หนังสือเลยอ่ะ
อืม
เออเขายังแปะโป้งในการทำธุรกรรมการเงินอยู่เลยอ่ะ
อืมครับ
ธุรกรรมต่างๆ
อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียหนึ่งอีกของชาวนาที่เสียเปรียบในเชิงของการค้าใช่ไหมฮะ
ฉะนั้น ใช่ใช่ใช่มันมันเสียเปรียบเนี่ย
อืม
บอกว่าชาวนาคุณจะไปออนไลน์อย่างเงี้ย เขา เขาไม่มี Facebook
อืมครับผม
เขาไม่มีรู้ตัวหนังสือเธอให้เขาไปนั่งแบบ Facebook แล้วว่าเขาอ่านอะไรอ่ะ
ไม่มีต้นทุนที่จะเข้าถึงพวกสื่อโซเชียลมีเดียอะไรอย่างนี้มากกว่าใช่ไหมครับท่าน
ใช่ใช่มัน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 ยากอ่ะมันมันพูดลอยๆอ่ะมันเป็นไปไม่ได้อ่ะหรือว่า
อืม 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 อืม
เขาเห็นเขาก็อีกเขาก็แบบเออไม่เอาละไม่เอาละ
อืม
อย่างอย่างแม่โอวาอย่างเงี้ยโอวาแบบแม่ลองเล่นเฟซไหม
ครับ
ลองรับออเดอร์ลูกค้าแทนโอวาไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
นางก็บอกไม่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 แม่แบบเก็บข้าวสารให้ได้แพ็คข้าวให้ได้แต่แบบ
อืม อืม
เรื่องโซเชียลแม่ไม่เอา
อืมโอเคครับ
ไม่ไหว
ก็คือว่าผมอยากถามประเด็นนี้หน่อยครับผมพูดถึงเรื่องการขายข้าวยุคใหม่ในสไตล์ของพี่โอวาครับผม คือในการเอาโซเชียลมีเดียเข้ามาผสมผสานในการขายข้าวเนี่ยจุดเริ่มต้นมันเป็นยังไงฮะที่เราทำในสื่อโซเชียลมีเดีย
จุดเริ่มต้นก็คือกระเทยตกงานค่ะ
<laughs> ตรงๆครับ
กระเทยตกงานแล้วก็
อืมแล้วเป็นไงบ้างครับผลตอบรับใน
ไม่มีเงินใช้
ในในช่วงแรกกับกับหลังจากที่ผ่านไปกว่าจะมีลูกค้าเนี่ยครับผมมันใช้เวลาเท่าไหร่ยังไงฮะ
จริงๆต้องบอกว่าใช้เวลาไม่นานคือคือเราเนี่ยรู้สึกว่า
อืม
เราพอมีองค์ความรู้คือต้องบอกว่าโอวาก็พอรู้เรื่องการตลาดโอวาไป take course การตลาดที่จุฬามาด้วยหรือก็ crisis management ที่นิด้าหรือว่าต่างๆเราพอมีองค์ความรู้แล้วก็เราเล่นเราตัดต่อวิดีโอเป็น
ครับ อืม อืมทำคอนเทนต์ออนไลน์ได้
เออเรา เราเล่นโซเชียลเยอะเราเป็นคนที่แบบ socialism ติดโซเชียลฉะนั้นเราก็รู้ว่าเทรนอะไรมาหรือว่าใครชอบดูอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออเรามี
อืม
Data ที่แบบพอรู้บ้างว่าแบบเทรนเป็นแบบไหนคือต้องบอกว่าแบบ พวกเนี้ย เรารู้จากการแบบทำงานในกรุงเทพเพราะมันต้องแข่งขันใช่ไหมคะ
อืม อืม
อืม พอเรามีองค์ความรู้พวกเนี้ยเราก็เลยเอาเอามาผูก เอามาผูกกับการการขายข้าว
อืม
ทำเพจต่างๆแล้วก็ทำคอนเทนต์
ครับ อืม
ที่รู้สึกว่าคนชอบ
อืม
คนดู อืม คนแชร์คือต้องเข้าใจว่า หนึ่งอ่ะเวลาเราเปิดร้านถ้าเราเปิดร้านในหมู่บ้านเนี่ยมันไม่มีใครมาซื้อเราหรอก
ครับ
เขา demand กับ supply มันไม่ตรงกัน
อืม
ข้าวสุรินทร์ขายคนสุรินทร์ไม่ได้
<laughs> ครับ
มันต้องไปขายที่อื่น
อืม
ข้าวสุรินทร์ต้องไปขายในกรุงเทพขายภาคใต้ขายภาคเหนือมัน
ครับ
ฉะนั้นทำยังไงให้คน ภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือรู้จักโอวาก็เลยใช้พลังของโซเชียลนี่แหละค่ะทำให้คนไลค์คนแชร์เยอะๆแล้วก็ทำคลิปที่
อืม
ที่คนชอบที่คนเห็นว่าอยากไลค์อยากแชร์นั่นแหละค่ะเออ
อืม ทีนี้มันก็ต้องมีมุมอุปสรรคบ้างครับผมในการทำคอนเทนต์ออนไลน์เพื่อขายข้าวเนี่ยครับผมอุปสรรคมันมีอะไรบ้างครับแล้วเราจัดการกับมันยังไงครับพี่โอวา
ทำคอนเทนต์ออนไลน์จริงๆโอวาไม่ค่อยมีอุปสรรคเพราะว่า
อืม
เป็นตัวของตัวเองไม่ไม่รู้สึก boss วันไหน คือพอเราเป็นนายตัวเองอะ วันไหนเราพร้อมเราทำวันไหนเราไม่ joy เราไม่ทำ
อืม
แล้วเราก็ไม่รู้สึกว่าตัวเอง ต้องสร้างอีกตัวตนหนึ่งเพื่อที่จะทำคอนเทนต์วันไหนไปใส่เบสตกปลาก็ใส่ใส่แบบแต่งหญิงใส่แค่นั้นเองหรือว่าวันไหนที่แบบว่า
อืม อืม
ยกกระสอบข้าวสารก็บอกแม่ถ่ายให้หน่อยเออเดี๋ยวนี้แม่แม่เล่นเป็นแล้วแม่ถ่ายคลิปให้กระเทยได้ละเออแม่ถ่ายให้หน่อยแม่ก็จะถือโทรศัพท์แล้วก็เดินตามเราเราก็แบบเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยเออคือ
อืม ครับ อืม คือคือเอาง่ายๆก็คือใส่ความเป็นตัวตนแล้วก็ให้มีความจริงใจมากที่สุดใช่ไหมครับผม
คือ ใช่ใช่ใช่เป็นตัวของตัวเองแล้วคนรู้สึกว่า
อืม
คนชอบดู
ครับ
ความเป็นตัวเองอ่ะไม่ต้องสร้างไม่ต้อง
อืม อืม
ไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่นคนชื่นชอบในการเป็นตัวเองมากกว่าค่ะ
อืมทีนี้ในเรื่องของออนไลน์เนี่ยครับผมเราอยากให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือ
อืม
support หรือว่าสนับสนุนอะไรบ้างครับ ถ้าเป็นไปได้
เรื่องของออนไลน์
อืม
จริงๆต้อง ยากจัง <laughs> จริงๆต้องบอกว่าหนึ่งอ่ะ
<laughs> อืม
อ๋อรัฐควรจะมีแพลตฟอร์มของตัวเอง
ในการที่จะให้ชาวนามาขายในแพลตฟอร์มออนไลน์ใช่ไหมครับ
เรื่องสินค้าเกษตร ใช่เรารู้สึกว่า
อืม
ค่าค่า จี ดี หรือว่าค่าแบบว่าค่าในเราวาระเอาไปวางในแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยมันมันแพงไป
อืม
อืมหรือเอาเอาไว้ไปในแพลตฟอร์มที่ที่ดังๆอย่างเช่นสีส้มต่างๆอย่างเงี้ย คือขายได้ห้าร้อยอย่างเงี้ยก็ถูกหักไปแล้วแบบ ห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยกำไรข้าวก็ไม่เท่าไหร่ <laughs> แต่โดนหักไปเยอะมากหรือแม้กระทั่งใครทำแพลตฟอร์มนี้ แล้วใครเอาของมาวางไว้ในแพลตฟอร์มนี้ เวลาแบบขนส่งกับสินค้าต่างๆอ่ะ
อืม
ขนส่งกับแบบ ไปรษณีย์หรือว่าแบบ ขนส่งเอกชนอย่างเงี้ยรัฐก็ช่วย
อืม
subsidize หรือว่าช่วยออก
อืมในเรื่องของอีคอมเมิร์ซต่างๆที่จะใช้ในการขนส่ง
ใช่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 เพื่อให้เพื่อให้คนเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็ไม่รู้สึกถูกเอารัดเอาเปรียบแล้วก็รัฐก็จะได้
อืม
tax ภาษีได้ด้วยแล้วก็คนเหล่านี้ที่เป็น สตาร์ท เอส เอ็ม minimal เอส เอ็ม อี เล็กๆอ่ะก็ควรจะแบบว่า
อืม
เออลดหย่อนภาษีให้กับเขาด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมพอพอเขามาเข้าแพลตฟอร์มเนี้ยรัฐก็จะพอรู้แล้วก็รัฐก็จะสามารถ manage รัฐมีพอรัฐมี data แล้วอะรัฐก็สามารถให้
อืม
innovation หรือว่าแบบให้ knowledge คนกลุ่มนี้ได้
อืม
เขามีปัญหาอะไรเขาก็จะ force ตรงไปกับรัฐปัญหาหลักๆใหญ่ๆก็คือรัฐไม่คุย กับเกษตรกรโดยตรง
อืม ครับ
รัฐไม่คุยกับเกษตรกรโดยตรงรัฐจะนั่งทางใน แล้วก็จินตนาการ
หอคอยงาช้าง
ว่า <laughs> ว่าเกษตรกรมีปัญหาด้านนี้
อืม
หรือว่า ฟังเขามา
อืม
แต่ insight จริงๆอ่ะที่ชาวนาเจออ่ะหรือว่าที่เกษตรกรอื่นๆเจอมันมี in detail เยอะมากแต่รัฐไม่ได้ฟัง
อืม ครับ
อืมแล้วก็รัฐก็จะนั่งทางในแก้ปัญหาแล้วมันก็จะแก้ปัญหาไม่ถูกจุดเหมือนเกาไม่ถูกที่คัน
อืม อืม
คันหลังไปเกาหน้า โอ้ประมาณนั้นนะคะฉะนั้นฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้ารัฐสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมารัฐก็จะรู้แล้วก็จะสามารถ
อ่ะ
manage จัดการบริหารทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วก็จะได้รู้ด้วยว่า เออมันมีทางไหนที่จะ support ได้บ้าง
อืม
มีเออสินค้านี้โอเคนะส่งออกได้สินค้านี้คือถ้าเรามี Data ถ้าเรามีแบบ Data ที่มากพอเราจะสามารถแบบสร้าง innovation ให้กับสินค้าเราได้อีกมากเลยอะค่ะ
อืม
เออ
โอเคครับสุดท้ายแล้วครับก็อยากจะให้คุณโอวาครับผมให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรชาวนาหน่อยครับผมที่ช่วงนี้ผลผลิตตกต่ำแล้วก็มีปัญหาจากต้นทุนการผลิตที่สูงแล้วก็มีเรื่องของน้ำท่วมเข้ามาในบางพื้นที่ด้วยครับผมอยากให้ฝากเป็นกำลังใจหน่อยครับ
ก็ <laughs> จริงๆไม่รู้จะเป็นกำลังใจให้ยังไงเพราะตัวเองก็โดนเหมือนกัน <laughs> แต่เรา
<laughs> ครับ เอาไปนว่าปรับตัวยังไงดีกว่าอ่าเอาอย่างนี้ดีกว่าแบบเป็นเกร็ดน้อยๆอืมครับ
<laughs> จริงๆจริงๆเราก็บาดเจ็บแต่ก็อยากให้ทุกคนแบบตั้งสติ ตั้งสติแล้วก็ อยากให้มันไม่รู้จะทำไงลอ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 งเริ่มขายเองดูก่อนจริงๆคนกินข้าวทุกวัน
อืมครับ
ต้องบอกว่าคนกินข้าวทุกวันนะคะเราก็ต้องตั้งสติก่อนแล้วก็ พยายามหาคือหนึ่งคนอะทำอะไรเองคนเดียวไม่ได้หรอกอย่างพ่อแม่โอวาอย่างเงี้ยเขาก็เล่นโซเชียลเป็นลองให้ลูกหลานช่วยโพสต์ขายไหม
ครับ อืม อืม
ก่อนให้เงินลูกหลานไปเติมน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์สตาร์ทบิดนะ
ครับ
ให้มันโพสต์ก่อน
อืม
ขายข้าวต่างๆในโซเชียลคือ
อืม
ก่อนที่เราจะแบบ คิดว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าเราเราเรายังไม่ได้เริ่มนับหนึ่งเลยอะ
อืม
อยากให้ชาวนาทุกคนเริ่มนับหนึ่งก่อน
คือมองมองอะไรที่มันใกล้ๆตัวก่อนที่สามารถทำได้อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่คืออย่าคิดว่าทำไม่ได้อย่าคิดว่าฉันไม่เอาหรอกอะไรอย่างเงี้ยลองนับหนึ่งก่อนลองโพสต์ไปก่อนขายแบบขายไม่ได้ก็ไม่เห็นเป็นไร
อืม อืมอืม ครับ
อย่างน้อยเราก็ได้ลองทำ
อืม
อืมอย่างที่โอวาพูดแบบ action is more than word อ่ะคือทำก่อนไม่ต้องพูดทำก่อนประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จเราจะได้รู้
อืม อืม อืม
เออเราจะได้ลองทำไปเรื่อยๆก็
อืม
เป็นกำลังใจให้ทุกคนหวังว่าจะผ่านช่วงนี้ไปได้ด้วยดีอย่างน้อยก็
อืม
ให้ทุกคนไม่ต้องคิดมากอ่ะมันมันมันปีนี้ราคาตกปีหน้าอาจจะราคาดีก็ได้คาดหวังนะคะรัฐบาลฝากด้วยนะคะช่วยชาวนาด้วยนะคะ
โอเคครับ <laughs> โอเคครับพี่โอวาครบถ้วนทุกประเด็นทุกคำถามแล้วครับขอบคุณมากนะครับที่สละเวลาให้สัมภาษณ์กับ
<laughs>
EasyYukhon ชอบ prop ด้านหลังมากเลยครับ
มีอะไรอีกไหมยังไม่ได้พูดเลยรู้สึกว่ามันมิสประเด็นไปเยอะมากเลยสิ่งที่อยากพูดอ่ะจริงๆนะ
จริงๆคือผมถามคำถามไปครบทุกประเด็นแล้วนะครับแต่ว่าถ้าพี่โอวามีอะไรอยากจะเพิ่มเติมก็ส่งคลิปมาได้นะครับถ้าเกิดว่าแบบมีอะไรอยากจะสะท้อนเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
สะท้อนเรื่องอะไรอ่ะสะท้อนเพิ่มเติมก็คือ เรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือระบบจัดการน้ำอ่ะ
อืมอืมอืมครับ
เป็นสิ่งที่สำคัญมาก คือชาวนาหรือว่าเกษตรกรอ่ะ พึ่งกับ ฝนฟ้าเกินไป
อืม
หนึ่งแหละฝนฟ้าเกินไปปีนี้อย่างที่บอกข้าวออกมาเยอะ ไม่ใช่คนทำนาเยอะนะคะข้าวออกมาเยอะเพราะว่าฝนมันตกดี
ครับ อืม
เออผลผลิตมันก็เลยเยอะ อย่างปีก่อนหน้าช่วงโควิดเนี่ยข้าวกิโลสิบหกบาทสิบเจ็ดบาท ไม่ใช่ห้าบาท เออเพราะปีหน้าปีปีนั้นมันแล้ง
อืม
ฉะนั้น ลองคิดเรื่องระบบจัดการน้ำ ให้ดีอย่างปีเนี้ย เอ่อโอวาเนี่ยไม่ได้ปลูกข้าวอย่างเดียวโอวาปลูกมันสำปะหลังด้วย
ครับ
ปลูกพริกด้วยปลูกข้าวโพดด้วยคือ ตามคันนาอย่างเงี้ยเราทำทุกอย่างอะแต่แบบ พอระบบจัดการน้ำไม่ดีอะอย่างปีที่แล้วอะมันแล้งมาก แตงโมตาย พริกตาย
อืม
ทุกอย่างตายแต่ปีนี้ฝนตกหนัก
บานเลย
มันสำปะหลังเน่าหัวมันเน่าเพราะแช่น้ำนาน
<laughs> อ๋อ ครับ
พริกเนี่ยรากเน่าฝนตกทุกวัน เรามีแบบ อะไรจัดการกับไหมหรือว่าแบบแม้กระทั่งเราเราก็อยากปลูกหน้าแล้งนะเพราะว่าหน้าแล้งเนี่ย มันจะจะได้ไม่ต้องไปเจอปัญหาแบบว่ารากเน่าต่างๆ
อืม
แต่ประเด็นคือมันมีน้ำอ่ะ
ใช่ <laughs> ก็อยากจะให้ทางรัฐบาล management ตรงนี้ให้ดีขึ้นใช่ไหมครับเรื่องระบบการจัดการน้
เออยังไงก็ มันมันมันต้องลงทุน ใหญ่เลยอ่ะกับเรื่องการบริหารจัดการน้ำ
ำโอเคโอเคได้ครับก็อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเพจเรา
ค่ะ
EasyYukhon ก็จะขับเคลื่อนแล้วก็สะท้อนปัญหาของชาวบ้านของชาวนาอะไรอย่างนี้อีกทางหนึ่งครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือกันก็วันนี้ขอบคุณพี่โอวามากครับในการให้สัมภาษณ์กับ EasyYukhon นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ